สวัสดีค่ะ เราใช้ถนนกันทุกวันเลยนะคะ แล้วรัฐบาลก็ทุ่มงบประมาณไปเยอะมากๆ กับการสร้างการซ่อมถนนทั่วประเทศ คำถามที่อยู่ในใจหลายคนแล้วก็ ตัวดิฉันเองก็สงสัยค่ะ คือเงินภาษีที่เราจ่ายไปมหาศาลเนี่ยมันคุ้มค่าจริง ๆ หรือเปล่า วันนี้เราจะมาลองหาคำตอบกันค่ะ จะพาไปเจาะลึกรายงานประเมินผลฉบับหนึ่ง ที่เกี่ยวกับโครงการถนนหนทาง ภายใต้แผนงานใหญ่ของกรมทางหลวง ช่วงปี 2564 ถึง 2566 ค่ะ
ใช่ครับ เรามีรายงานการติดตามแล้วก็ประเมินผลของสำนักแผนงานกรมทางหลวงเองเลย เป็นข้อมูลหลัก รายงานนี้เนี่ยลงรายละเอียดเยอะมากครับ ทั้งเรื่องงบประมาณที่ใช้ไป โครงการทำสำเร็จตามแผนไหม ผลที่เกิดขึ้นเป็นยังไงบ้าง แล้วก็ที่สำคัญเลยคือ คนที่ใช้ถนนจริง ๆ อย่างเราๆท่านๆเนี่ยเขารู้สึกพอใจกันแค่ไหน
ค่ะ เป้าหมายของเราวันนี้ก็คือ แกะรอยรายงานฉบับนี้แหละค่ะ เพื่อจะดูว่าไอ้การลงทุนหลายหมื่นล้านบาทในช่วง 3 ปีเนี่ย มันคุ้มหรือไม่คุ้มในสายตาของกรมทางหลวงเอง แล้วเขาใช้อะไรมาวัดผลกัน แล้วผลที่ได้มันสะท้อนความรู้สึกจริง ๆ ของคนใช้ถนนได้แค่ไหน มีบทเรียนอะไรซ่อนอยู่บ้างที่เราควรรู้ค่ะ
ครับ คือเริ่มต้นอาจจะต้องเข้าใจก่อนว่าทำไมการประเมินแบบนี้มันถึงสำคัญ การลงทุนโครงสร้างพื้นฐานขนาดใหญ่แบบนี้เนี่ยมันใช้งบประมาณเยอะมากนะครับ อย่างแผนงานที่เรากำลังดูกันอยู่เนี่ยช่วงปี 64 ถึง 66 ก็ใช้งบไปปีละกว่า 28,000 ล้านบาท
โห ปีละ 28,000 ล้าน
ใช่ครับ รวมๆแล้วก็เกือบๆ 86,000 ล้านบาท การประเมินก็เลยจำเป็นมากเพื่อให้แน่ใจว่าเงินภาษีเนี่ยถูกใช้อย่างมีประโยชน์สูงสุดจริง ๆ แล้วก็เป็นข้อมูลให้รัฐบาลตัดสินใจได้ถูกทาง ว่าโครงการแบบไหนควรทำต่อ หรือควรจะปรับปรุงในอนาคต ภายใต้งบประมาณที่มีจำกัดด้วยครับ
ซึ่งแน่นอนบทบาทหลักของกรมทางหลวงก็คือการพัฒนาเครือข่ายถนนทั่วประเทศ ให้เดินทางขนส่งสะดวก รวดเร็ว ปลอดภัย แล้วก็ช่วยเรื่องคุณภาพชีวิต แล้วก็เพิ่มความสามารถในการแข่งขันของประเทศด้วยใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ แล้วแผนงานที่ประเมินนี้เนี่ยก็เชื่อมโยงกับแผนใหญ่ ๆ ระดับชาติหลายแผนเลย ไม่ว่าจะเป็นยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปี แผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ หรือแผนแม่บทต่างๆ ด้านคมนาคม คือเป็นการลงทุนที่มีเป้าหมายชัดเจนครับ
เอาล่ะค่ะ งั้นเรามาดูกันเลยดีกว่าว่าเขาประเมินกันยังไงบ้าง ขอบเขตแค่ไหนคะ
การประเมินนี้จะเน้นโครงการที่ทำเสร็จในช่วงปีงบประมาณ 2564 ถึง 2566 นะครับ โดยจะดูอยู่ 3 เรื่องหลักๆ คือ 1. การพัฒนาโครงข่ายทางหลวง อย่างเช่น สร้างสะพาน ทำระบบระบายน้ำ
อ๋อ ค่ะ
2. คือการบำรุงรักษาทางหลวงและก็สะพานให้อยู่ในสภาพดี และก็ 3. การเพิ่มความปลอดภัยบนทางหลวง เช่นทำทางม้าลายหน้าโรงเรียน ติดป้าย ติดไฟอะไรพวกนี้ครับ
แล้วเขาใช้เกณฑ์อะไรมาวัดคะว่ามันดีหรือไม่ดี
เขาใช้ 3 มิติหลักๆ ครับ คือ 1. ความประหยัดหรือ economy ดูว่าใช้เงินคุ้มค่าไหม ประหยัดงบได้หรือเปล่า 2. ประสิทธิภาพหรือ efficiency ดูว่าทำงานได้ตามแผนที่วางไว้ไหม ทั้งเรื่องเวลา คุณภาพ การใช้จ่ายงบประมาณ และ 3. ประสิทธิผล หรือ efficacious อันนี้สำคัญมาก คือดูว่าสิ่งที่ทำไปมันเกิดผลดีจริง ๆ หรือเปล่า คนใช้ถนนพอใจไหม แล้วมันสร้างประโยชน์ทางเศรษฐกิจได้แค่ไหนครับ
แล้ววิธีเก็บข้อมูลล่ะคะ โครงการมันน่าจะเยอะมากเลย
เยอะมากครับ ทั้งหมด2,000 กว่าโครงการได้ 2,553 โครงการ เขาไม่ได้ดูทุกโครงการนะครับ เพราะคงไม่ไหว
ค่ะ
แต่ใช้วิธีทางสถิติที่เรียกว่าทาโรยามาเน ซึ่งเป็นสูตรคำนวณขนาดกลุ่มตัวอย่างที่เหมาะสม เพื่อสุ่มเลือกโครงการตัวแทนออกมา 335 โครงการ ให้กระจายอยู่ทั่วประเทศเลยครับ ทั้งโครงการพัฒนา บำรุงรักษา และก็เพิ่มความปลอดภัย
อ๋อ เลือกมา 335 โครงการ
ครับ เพื่อให้มั่นใจว่าผลที่ได้จากการดูแค่กลุ่มตัวอย่างนี้เนี่ย มันพอจะสะท้อนภาพรวมของโครงการทั้งหมดได้ดีพอ โดยไม่ต้องเสียเวลาและก็งบประมาณไปดูทุกอันครับ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ เป็นวิธีทางสถิติเพื่อให้ได้ตัวแทนที่ดีนี่เอง แล้วเรื่องความพึงพอใจของคนใช้ถนนล่ะคะ เขาสุ่มถามกันยังไง
เขาใช้วิธีสุ่มแบบบังเอิญ หรือ accidental sampling ครับ คือทีมงานก็ลงพื้นที่โครงการตัวอย่าง แล้วเจอผู้ใช้เส้นทางคนไหนสะดวกให้ข้อมูลก็สอบถามเลย โครงการละ100 คน
โครงการละ100เลย
จริงจากผู้ใช้งานในพื้นที่เลยครับ
30,000 กว่าชุด โห เยอะมากเลยนะคะเนี่ย แล้วข้อมูลทั้งหมดนี้เขานำมาวิเคราะห์ยังไงต่อคะ
ก็ใช้ทั้งสถิติพื้นฐาน ดูค่าเฉลี่ย ร้อยละต่างๆ การวิเคราะห์เนื้อหาจากการประชุม สัมภาษณ์ สังเกตการณ์แล้วก็มีการประเมินผลประโยชน์ทางเศรษฐศาสตร์ด้วยครับ ตรงนี้อาจจะเคยได้ยินคำศัพท์เฉพาะกันมาบ้าง เช่นค่า VOC VOT แล้วก็ ACC Saving
ใช่ใช่ค่ะ เคยได้ยินอยู่ มันคืออะไรนะคะ
VOC ก็คือ Vehicle Operating Cost Saving หรือการประหยัดค่าใช้จ่ายในการใช้รถ อย่างเช่น ค่าน้ำมัน ค่าสึกหรอ VOT คือ Value of Time Saving การประหยัดเวลาเดินทางที่ตีเป็นมูลค่าเงินได้ แล้วก็ ACC Saving คือ Accident Cost Saving การลดความสูญเสียจากอุบัติเหตุที่ตีเป็นมูลค่าได้ ซึ่งเขาใช้แนวทางการคำนวณของสำนักงบประมาณ แล้วก็โปรแกรมเฉพาะของกรมทางหลวงเองที่เรียกว่า RUC โปรแกรมมาช่วยวิเคราะห์ครับ
โอเคค่ะ พอเห็นภาพรวมของวิธีการแล้ว งั้นเรามาลงลึกถึงผลลัพธ์กันเลยดีกว่า เริ่มที่มิติแรกก่อนเลย ความประหยัดหรือ economy เป็นยังไงบ้างคะ ใช้เงินคุ้มไหม
ในมิตินี้ผลออกมาค่อนข้างดีครับ ช่วง 3 ปีคือ 64 ถึง 66 เนี่ย งบลงทุนที่เกี่ยวกับที่ดินและก็สิ่งก่อสร้าง ได้รับจัดสรรมาราวๆ 85,900 กว่าล้านบาท แต่พอตอนทำสัญญาจริงกับผู้รับเหมา ใช้วงเงินไปประมาณ 82,700 กว่าล้านบาท
แปลว่าใช้เงินน้อยกว่าที่ตั้งไว้งั้นเหรอคะ
ถูกต้องครับ ประหยัดงบประมาณไปได้ประมาณ 3,200 กว่าล้านบาท หรือคิดเป็น 3.77%ครับ
3,000 กว่าล้าน
ใช่ครับ ซึ่งถือว่าไม่น้อยเลย ก็สรุปได้ว่าในภาพรวม การดำเนินงานมีความประหยัดครับ
ประหยัดได้เกือบ 4%ก็ถือว่าน่าพอใจนะคะ ต่อมามิติที่ 2 ประสิทธิภาพหรือ efficiency อันนี้ดูว่าทำงานได้ดีแค่ไหนตามแผนใช่ไหมคะ เป็นยังไงบ้าง
ครับ มิตินี้เขาดูหลายอย่างประกอบกันครับ ทั้งผลงานเทียบกับแผน การเบิกจ่ายงบ การเซ็นสัญญาเร็วแค่ไหน แล้วก็การบริหารจัดการโครงการโดยรวม ภาพรวมถือว่าทำได้ดีมากนะครับ คะแนนประสิทธิภาพเฉลี่ยอยู่ที่ 97.47%
97%เกือบเต็มร้อยเลย มีรายละเอียดที่น่าสนใจไหมคะ เช่น ทำงานได้ตามแผนเป๊ะๆไหมคะ
ส่วนใหญ่ทำได้ตามแผนครับ แต่ก็มีบางจุดที่ยังต่ำกว่าเป้าบ้าง อย่างเช่น บางปีงานพัฒนาพวกสร้างสะพานทำได้น้อยกว่าเป้าเล็กน้อย หรือบางปีงานบำรุงรักษาถนนเสร็จช้ากว่ากำหนดนิดหน่อย ซึ่งรายงานก็ระบุว่าส่วนหนึ่งมาจากผู้รับจ้างบางราย มีปัญหาสภาพคล่อง
อ๋อ ค่ะ
แต่ว่าในเชิงคุณภาพ เช่น ความเรียบของถนน หรือการแก้ไขจุดเสี่ยงอันตรายเนี่ย ส่วนใหญ่ทำได้ดีกว่าเป้าหมายด้วยซ้ำครับ เพราะมีการบำรุงรักษาต่อเนื่อง แล้วก็นำเงินเหลือจ่ายมาจัดการเพิ่มเติม
แล้วเรื่องการเบิกจ่ายงบประมาณล่ะคะ อันนี้สำคัญเลย ได้งบมาแล้วใช้หมดไหม
อัตราการเบิกจ่ายเฉลี่ย 3 ปีอยู่ที่ 95.43%ครับ ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมาก ตามมาตรฐานราชการ แสดงว่าการบริหารงบประมาณค่อนข้างมีประสิทธิภาพ
ค่ะ อีกเรื่องที่มักจะเป็นปัญหาคอขวดคือการเซ็นสัญญาใช่ไหมคะ กว่าจะเริ่มงานได้อันนี้เร็วไหมคะ
อันนี้น่าทึ่งครับสำหรับสัญญาที่เป็นงบลงทุนปีเดียวเนี่ย ในช่วง 3 ปีนี้มีสัญญาเกือบๆ 5,300 สัญญาเขาสามารถลงนามได้ก่อนสิ้นไตรมาสที่ 2 ก็คือภายใน 6 เดือนแรกของปีงบประมาณ ได้ถึง 99.51%
99.5 สูงมาก
สูงมากจริง ๆ ครับ แสดงว่ากระบวนการจัดซื้อจัดจ้างค่อนข้างเร็ว
เกือบ 100%เลย ทำไมถึงพลาดไปนิดหน่อยล่ะคะ
ส่วนใหญ่เป็นกรณีที่ต้องประกาศหาผู้รับจ้างหลายครั้งเพราะไม่มีคนยื่น หรือบางโครงการต้องรอผลคดี หรือรอผลการประเมินผลกระทบสิ่งแวดล้อมหรือ EIA ซึ่งก็คือการศึกษาผลกระทบที่โครงการอาจจะมีต่อสิ่งแวดล้อม โดยคณะกรรมการผู้ชำนาญการ หรือคชก ซึ่งอันนี้เป็นปัจจัยที่ควบคุมได้ยากครับ
เข้าใจได้ค่ะ แล้วในการทำงานจริงพบปัญหาอะไรในการบริหารโครงการ หรือผลกระทบระหว่างก่อสร้างบ้างไหมคะ เรื่องฝุ่นเรื่องรถติดนี้น่าจะเป็นเรื่องปกติเลยนะคะ
ใช่ครับ ปัญหาที่พบก็มีทั้งผู้รับจ้างทำงานช้า คนคุมงานไม่พอ แบบก่อสร้างไม่สมบูรณ์ ติดปัญหาต้องย้ายเสาไฟ ท่อประปา หรือตัดต้นไม้ ส่วนผลกระทบระหว่างก่อสร้างก็แน่นอนครับ มีทั้งฝุ่น เสียง การจราจรติดขัด การร้องเรียน หรือความปลอดภัย แต่รายงานก็ระบุว่า กรมทางหลวงมีมาตรการจัดการและก็แก้ไขปัญหาเหล่านี้อยู่ เช่น ประสานงานล่วงหน้า เร่งรัดผู้รับจ้าง ฉีดน้ำลดฝุ่น จัดทางเบี่ยง รับฟังความเห็น เป็นต้นครับ
ดูเหมือนในแง่ประสิทธิภาพหรือการจัดการภายในถือว่าทำได้ดีมากเลยนะคะ ทีนี้มาถึงมิติที่ดิฉันว่าคนฟังน่าจะอยากรู้มากที่สุด คือประสิทธิผล effectiveness หรือผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นจริง ๆ มันดีแค่ไหนคะ วัดจากอะไรบ้างคะ
หลักๆ ก็วัดจาก 2 อย่างที่เราคุยกันไว้ครับ คือความพึงพอใจของผู้ใช้เส้นทาง กับผลประโยชน์ทางเศรษฐศาสตร์ที่เกิดขึ้นจริง
เอาเรื่องความพึงพอใจก่อนเลยค่ะ สำรวจไปตั้ง 30,000 กว่าคน ผลเป็นยังไงบ้างคะ คนใช้ถนนเขาแฮปปี้ไหม
ผลออกมาดีอย่างน่าสนใจเลยครับ ค่าเฉลี่ยความพึงพอใจโดยรวมเนี่ยอยู่ที่ 4.24 จากคะแนนเต็ม 5
4.24
ใช่ครับ ซึ่งอยู่ในระดับมากที่สุดเลยนะครับ ประเด็นที่ได้คะแนนสูง ๆ ก็เช่น ผิวทางเรียบขึ้น 4.22 การจราจรคล่องตัวขึ้น ลดเวลาเดินทาง 4.21 เดินทางไปโรงพยาบาล โรงเรียนสะดวกขึ้น 4.24 พวกนี้ครับ
คะแนนสูงมากจริง ๆ ค่ะ แล้วมีประเด็นไหนที่คนยังรู้สึกว่าแบบน่าจะปรับปรุงไหมคะ
มีครับ แม้ภาพรวมจะพอใจมาก แต่ก็มีเสียงสะท้อนปัญหาหรือข้อเสนอแนะเข้ามาเหมือนกัน เช่น ป้ายบอกทางหรือป้ายเตือนในชุมชน บางจุดยังเล็กไป ไม่ชัดหรือไม่พอ บางทีมีน้ำท่วมขังตรงไหล่ทางหรือฟุตบาท ไฟส่องสว่างยังไม่พอหรือดับบ่อย ซึ่งบางครั้งก็เกิดจากการลักลอบตัดสายไฟ
อ๋อ มีขโมยสายไฟด้วย
ครับ หรือบางจุดสัญญาณไฟจราจรมีปัญหา เกาะกลางถนนแบบทาสีดูอันตราย น่าจะทำเป็นเกาะยกไปเลย ก็เป็นเสียงสะท้อนที่ดีครับ
คะแนนดีขนาดนี้ แต่ทำไมบางทีเรายังรู้สึกว่าถนนมีปัญหาอยู่ หรือได้ยินคนบ่นอยู่เรื่อยๆล่ะคะ หรือว่าปัญหาที่คนเจอมันเป็นคนละเรื่องกับที่เขาวัดผล หรือเป็นปัญหาเฉพาะจุดมากๆค่ะ
เป็นไปได้หลายอย่างครับ คือความคาดหวังของคนอาจจะสูงขึ้นเรื่อยๆ หรือปัญหาที่เจออาจจะเป็นเรื่องเฉพาะจุดมากๆ ที่การสำรวจภาพรวมอาจจะจับไม่ได้ทั้งหมด หรือบางทีอาจเป็นปัญหาที่อยู่นอกเหนือขอบเขตของโครงการที่ประเมิน เช่น ปัญหาการจราจรในเมืองใหญ่ที่มันซับซ้อนกว่าแค่สภาพถนน หรือแม้แต่เรื่องพฤติกรรมผู้ขับขี่เอง
ค่ะ
แต่การที่ผลสำรวจออกมาดีก็ถือเป็นสัญญาณบวกนะครับว่าการลงทุนที่ทำไปนั้น อย่างน้อยก็ช่วยแก้ปัญหาหรือพัฒนาในหลาย ๆ ด้านได้จริง
เข้าใจค่ะ ทีนี้มาดูเรื่องที่ซับซ้อนขึ้นมาหน่อย ผลประโยชน์ทางเศรษฐศาสตร์ที่มี VOC VOT ACC Saving เนี่ย ผลเป็นยังไงคะ
ตรงนี้มีประเด็นที่น่าประหลาดใจนิดหน่อยครับ เริ่มจาก VOC หรือการประหยัดค่าใช้จ่ายในการใช้รถ ผลรวม 3 ปีจากโครงการตัวอย่าง กลายเป็นว่า ติดลบประมาณ 836 ล้านบาทครับ
เดี๋ยวนะคะ ติดลบ ถนนดีขึ้น แต่ค่าใช้จ่ายใช้รถเพิ่มขึ้นเหรอคะ ฟังดูแปลกๆนะ ทำไมถึงเป็นแบบนั้นล่ะคะ
อันนี้เป็นผลจากการคำนวณตามแบบจำลอง IUC ที่กรมทางหลวงใช้นะครับ แนวคิดคือพอถนนดีขึ้นมากๆ คนขับรถเร็วขึ้น ซึ่งการขับรถที่ความเร็วสูงๆมากๆ ในบางช่วงความเร็วอย่างเช่นเกิน 90-100 กิโลเมตรชั่วโมงขึ้นไปเนี่ย มันจะสิ้นเปลืองน้ำมันต่อกิโลเมตรมากกว่าการขับที่ความเร็วปานกลางครับ พอคนส่วนใหญ่ขับเร็วขึ้น ค่าใช้จ่ายด้านเชื้อเพลิงโดยรวมตามแบบจำลองมันก็เลยสูงขึ้นทำให้ค่า VOC ติดลบครับ
โห อันนี้น่าสนใจมาก แต่มันวัดแค่ค่าน้ำมันหรือเปล่าคะ แล้วความสะดวกสบาย ความเครียดที่ลดลงตอนขับรถเร็วๆ ลื่นๆ บนถนนดีๆ นี่มันไม่มีมูลค่าทางเศรษฐศาสตร์เลยเหรอคะในโมเดลนี้
เป็นคำถามที่ดีมากครับ คือแบบจำลองพวกเนี้ยมักจะเน้นปัจจัยที่วัดเป็นตัวเงินได้ง่าย อย่างค่าน้ำมัน ค่าซ่อมบำรุง ค่าเสียเวลา แต่อาจจะยังจับต้องมิติเชิงคุณภาพ อย่างความสบาย ความปลอดภัยที่รู้สึก หรือความเครียดที่ลดลงได้ไม่ครบถ้วนนัก ซึ่งผล VOC ที่ติดลบนี้ก็สะท้อนความซับซ้อนของการวัดผลเหมือนกันครับ อย่างไรก็ตามผลเสียจาก VOC ที่ติดลบนี้มันถูกชดเชยด้วยผลบวกจากด้านอื่นครับ
ด้านไหนบ้างคะ
สมเหตุสมผลหน่อยค่ะ แล้วเรื่องอุบัติเหตุล่ะคะ ACC Saving ลดลงไหมคะ
โดยรวม 3 ปีก็เป็นบวกครับ คือช่วยลดความสูญเสียจากอุบัติเหตุได้ประมาณ 80.7 ล้านบาท แต่มีข้อสังเกตที่น่าสนใจคือ ในปี 65 ปีเดียวเนี่ย ค่า ACC ดันติดลบ เพราะจำนวนอุบัติเหตุเมื่อจำแนกตามความรุนแรงแล้ว หลังทำโครงการเสร็จมันสูงกว่าช่วงก่อนทำโครงการครับ
อ้าว ถนนดีขึ้น แต่ทำไมอุบัติเหตุในบางปีกลับเพิ่มขึ้นล่ะคะ
รายงานอธิบายว่า จากข้อมูลอุบัติเหตุของกรมทางหลวงเอง ที่เรียกว่าระบบ HEMS ในปี 65 เนี่ย พบว่าสาเหตุหลักของอุบัติเหตุที่เพิ่มขึ้น ไม่ได้มาจากสภาพถนนที่แย่ลงนะครับ แต่มาจากพฤติกรรมของผู้ขับขี่เอง เช่น ขับเร็วเกินไป หรือประมาท ซึ่งพอถนนดีมากคนอาจจะยิ่งขับเร็วขึ้น หรือระมัดระวังน้อยลงไปครับ
สรุปแล้วผลประโยชน์ทางเศรษฐศาสตร์รวมทั้ง 3 ตัว VOC plus VOT plus ASIC เป็นเท่าไหร่คะ
หากลบกลบหนี้กันแล้ว รวม 3 ปียังเป็นบวกอยู่ที่ประมาณ 1,643 ล้านบาทครับ
แล้วถ้าเทียบกับเม็ดเงินลงทุนที่ใส่ลงไปถือว่าคุ้มค่าไหมคะ มีตัวชี้วัดสุดท้ายไหม
มีครับ เขาใช้ตัวชี้วัดที่เรียกว่า FYRR หรือ First Year Rate of Return แปลง่ายๆก็คือ อัตราผลตอบแทนที่ได้ในปีแรก เทียบกับเงินลงทุนทั้งหมดที่ใส่ไปในปีนั้น เกณฑ์มาตรฐานของภาครัฐโดยทั่วไปคือ ถ้าค่านี้สูงกว่า 12%ก็ถือว่าโครงการนั้นน่าลงทุนแล้ว
แล้วผลเป็นยังไงคะ สูงกว่า 12%ไหม
สูงกว่าครับ ผลการประเมินพบว่าค่าเฉลี่ย FYRR รวม 3 ปีของแผนงานนี้อยู่ที่ 25.45%ครับ
25.45 สูงกว่าเกณฑ์ 12%พอสมควรเลยนะคะ ถือว่าคุ้มค่าในเชิงเศรษฐศาสตร์ แล้ว 25%นี่ถือว่าดีแค่ไหนคะ เมื่อเทียบกับการลงทุนประเภทอื่น ๆ ของรัฐ พอจะมีข้อมูลไหมคะ
เทียบกับการลงทุนภาครัฐประเภทอื่น ถือว่าอยู่ในระดับที่ค่อนข้างดีเลยครับ โครงการโครงสร้างพื้นฐานที่ให้ผลตอบแทนปีแรกสูงขนาดนี้ ก็ถือว่าน่าพอใจ แต่ก็มีข้อสังเกตว่าในปี 64 เนี่ย ค่า FIRR ได้แค่ 11.63%ต่ำกว่าเกณฑ์นิดหน่อย
อ้าว ทำไมปี 64 ถึงต่ำล่ะคะ
ครับ รายงานให้เหตุผลว่าเป็นเพราะโครงการตัวอย่างที่สุ่มมาในปีนั้น ไม่มีโครงการสร้างทางหรือสะพานใหญ่ ๆ ที่ปกติจะให้ผลตอบแทนสูง แล้วก็ปริมาณจราจรบนเส้นทางเหล่านั้น ก็น้อยกว่าปีอื่น ๆ ด้วยครับ
โอเคค่ะ เข้าใจภาพรวมผลการประเมินทั้ง 3 มิติแล้ว โดยรวมก็ดูดีทีเดียว แต่ก็มีประเด็นชวนคิดซ่อนอยู่เหมือนกัน ทีนี้มาดูส่วนสุดท้ายค่ะ ปัญหาอุปสรรคที่เจอจริง ๆ ในการทำงาน และข้อเสนอแนะที่ได้จากการประเมินมีอะไรบ้างคะ
ปัญหาที่พบก็เป็นเรื่องที่พอจะนึกภาพออกครับ เช่น ก่อสร้างล่าช้าเพราะติดย้ายเสาไฟ ท่อประปา ขออนุญาตตัดต้นไม้ ต้องแก้ไขแบบ หรือผู้รับเหมามีปัญหาเครื่องมือไม่พอ หรือบางทีชาวบ้านไม่ร่วมมือเพราะอยากให้ปรับแบบ รวมถึงเรื่องดินฟ้าอากาศ หรือแม้แต่การลักขโมยอุปกรณ์ก่อสร้างก็มีครับ
ก็เป็นปัญหาหน้างานจริง ๆ แล้วมีข้อเสนอแนะดีๆ จากผู้ใช้ทางหรือคนทำงาน บ้างไหมคะว่าควรปรับปรุงอะไร
มีข้อเสนอแนะที่น่าสนใจเยอะเลยครับ เช่น ควรมีข้อตกลงกับหน่วยงานสาธารณูปโภค เพื่อลดขั้นตอนการรื้อย้ายให้เร็วกว่านี้ ควรรับฟังความเห็นชาวบ้านให้มากขึ้นตั้งแต่ตอนออกแบบ แขวงทางหลวงควรเข้มงวดกับผู้รับเหมาที่ทำงานช้า ควรติดป้ายเตือน ไฟสัญญาณให้ชัดเจนมากๆช่วงก่อสร้าง หรือแม้แต่เรื่องพื้นฐานอย่างการฉีดน้ำลดฝุ่นให้บ่อยขึ้น
ค่ะ
แล้วก็มีข้อเสนอแนะเชิงเทคนิคให้ผู้ควบคุมงานต้องละเอียดมากๆ ตรวจงานทุกวันบันทึกข้อมูลให้ครบ ถ้าเจออะไรไม่ตรงแบบต้องรีบสั่งหยุดแล้วก็รายงานทันทีครับ
เป็นข้อเสนอแนะที่นำไปปฏิบัติได้จริงเลยนะคะ สรุปแล้วจากการเจาะลึกรายงานฉบับนี้ เราก็ได้เห็นภาพว่าการลงทุนด้านถนนของกรมทางหลวงในช่วงปี 64-66 ภายใต้แผนงานนี้ โดยรวมถือว่ามีความคุ้มค่าในมุมมองของการประเมินนะคะ ทั้งประหยัดงบได้ทำงานส่วนใหญ่ได้ตามแผน และมีประสิทธิภาพ คนใช้ถนนส่วนใหญ่ก็พอใจ และผลตอบแทนทางเศรษฐกิจก็สูงกว่าเกณฑ์ด้วย
ใช่ครับ แต่ก็มีประเด็นที่ต้องพิจารณาต่อ อย่างค่า VOC ที่ติดลบ ซึ่งอาจจะบอกเราว่าแบบจำลองทางเศรษฐศาสตร์ อาจจะยังวัดคุณค่าบางอย่างไม่ได้ หรือประเด็นอุบัติเหตุที่ชี้ว่าถนนดีอย่างเดียวไม่พอ พฤติกรรมคนขับ และการบังคับใช้กฎหมายก็สำคัญไม่แพ้กันครับ
ค่ะ และจากการพูดคุยทั้งหมดนี้ ก็นำมาสู่คำถามชวนคิดส่งท้ายสำหรับพวกเราทุกคนนะคะ ว่าเราจะสร้างสมดุลระหว่างการวัดผลเชิงปริมาณ อย่างตัวเลขผลตอบแทนทางเศรษฐกิจ กับคุณภาพชีวิตและความรู้สึกพึงพอใจจริง ๆ ของผู้คนในพื้นที่ ซึ่งอาจจะวัดเป็นตัวเลขได้ยาก ได้อย่างไรคะ
ครับ และอีกคำถามที่สำคัญไม่แพ้กันคือ การพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานที่ดีเยี่ยมนั้น จะส่งผลได้เต็มศักยภาพได้อย่างไร หากปัจจัยอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้อง เช่น วินัยและพฤติกรรมการใช้รถใช้ถนนของพวกเราเอง หรือประสิทธิภาพในการบังคับใช้กฎจราจรยังคงเป็นความท้าทายสำคัญอยู่ นี้คงเป็นการบ้านที่ต้องขบคิดกันต่อไปในการพัฒนาประเทศนะครับ
สำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามค่ะ สวัสดีค่ะ